ย้อมผมนั่นเองนะคะคือตอนนี้ไม่มีป๊าป๊ามาม่าไม่มีใครรู้เลยเกดเหนื่อยเพราะบันไดบ้านสูงมากมันเหมือนสีน้ำตาลเลยอะทุกคน
แล้วไปซื้อมาตอนไหน
แล้วก็อ่อนขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่เกดตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือว่า <laughs> เกดจะย้อมผมนั่นเองนะคะแต่ว่าคลิปก่อนนั้นเนี่ยมันมีคลิปที่เกดย้อมผมไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ติดเลยทุกคนเห็นไหมมันมันติดแค่นิดเดียวเหตุผลเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เกดจะบินไปอังกฤษใช่ไหมไปเรียนไป summer camp กับโรงเรียนนะคะแต่ว่าเกดอะยังขาดของอยู่เกดก็เลยไปเปิดในแก๊ปก็คือเกดต้องการมาร์กหน้านะคะก็คือแบบว่าเกดเป็นคนที่แบบ
สีฝุ่นจากมันเดี๋ยวมันก็มันเดี๋ยวมันจะแห้งไปต่างประเทศมันก็แห้งมากแห้งแบบลอกก็เลย
ทำการไปเปิดแก๊ปดูนะคะว่าแบบมันมีมาจากวัตสันมาจากบูธอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมทุกคนเกดก็เลยไปดูแล้วทีเนี้ยมันขึ้นมาพอดีว่ามันมียาย้อมผมทุกคนแล้วยี่ห้อเนี้ยคือแบบวันก่อนอะเกดเห็นใน TikTok นะคะเกดก็คือแบบก่อนย้อมอะก็คือเกดขอมามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็นั่นแหละทุกคนมันมีรีวิวยี่ห้อนี้เยอะมากนะคะเกดก็เลยแบบว่า คิดว่าถ่ายคลิปเลยแล้วกันก็คือตอนนี้ไม่มีป๊าป๊ามาม่าไม่มีใครรู้เลยเกดก็คือตอนเกดสั่งมาแล้วนะทุกคนเกดก็คือเพิ่งสั่งเมื่อกี้คิดได้เมื่อกี้แล้วเกดก็เลยถ่ายคลิปเลยว่าเดี๋ยว เราสั่งมาแล้วใช่ไหมเราจะย้อมแล้วก็ ลงไปดู reaction ป๊าป๊ามาม่ากันนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะตื่นเต้นมาก ได้มาแล้วทุกคน นี่จ้า ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าเหนื่อยเพราะบันไดบ้านสูงมาก เหนื่อยจริง นี่นะคะ เป็นสีชมพูอันนี้ ค่ะ แล้วก็มี สำหรับฟอกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นมาร์กหน้าซึ่งไม่เกี่ยวกับคลิปนี้ก็คือว่าเราจะย้อมสองอันนี้นั่นเองเนาะก็ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยว มาย้อมให้ดูกันทุกคนคือจริงๆอ่ะเราจะไม่เราจะบอกว่าอย่าดราม่ากันนะเพราะว่าขออนุญาตป๊าป๊ามาม่าแล้วว่าจะย้อมผมซึ่งย้อมไปแล้วแต่มันไม่ติดก็เลยจะมาซ่อมเองโดยที่ไม่บอกป๊าป๊ามาม่าแล้วเราก็จะไปเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็ไปดูกันว่าจะโดนป๊าป๊ามาม่าด่าไหม นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เหนื่อยพูดไม่ออกเลย ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออันนี้ สองอย่างก็คืออย่างที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงอันนี้กันก่อน ซึ่งถ้ามาม่าเปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะปอกทันทีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็แบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่าเกดจะย้อมแค่ครึ่งหัวนะคะก็คือครึ่งครึ่งล่างนะคะเริ่มทำเลยค่ะเกดอาจจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามือเกดจะไม่สามารถแตะมือถือได้แล้วเราก็เลยจำเป็นจะต้องถ่ายทำแบบนะคะแล้วก็วิธีทำทุกคนลองไปหาพวกแบบว่าใน TikTok อะไรอย่างนี้ดูนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราเป็นคลิปแกล้งป๊าป๊ามาม่านั่นเอง ก็เดี๋ยว ไปดูตอนเกดทำกันค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ อันแรกก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะสีชมพูทับอีกรอบนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เรามีผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ ก็คือพี่ยืนนั่นเองแม่บ้าน เดี๋ยวให้เขามาย้อมรอบต่อไปให้ ใช่แล้วค่ะทุกคน สีมันก็จะประมาณนี้มันเหมือนสีน้ำตาลเลยอะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือประมาณนี้มันก็เห็นชัดขึ้นเวลามันมันก็แบบ เห็นไหมสอง layer เลยค่ะ ก็เมื่อกี้มามาเปิดเข้ามาด้วยตอนเราเป่าผมอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เฉลยเลยดีไหมหรือว่าเราจะทำยังไงดี หรือเราลองพรุ่งนี้ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเกดต้องไปจัดกระเป๋าต่อ ก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เป็นเช้าอีกวันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาสีผมนี้ลงไปหามาม่าซึ่งคิดว่าจะโดนด่าหรือจะโดนอะไรไหม แต่ว่าเขาอนุญาตแล้วนะว่าให้ทำสีผมได้นะคะ ก็ เดี๋ยวลงกันเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านด้วยแล้วนะคะ ก็ไป
นี่เยี่ยมก่อนดีวันหลังอ่ะ
ป๊าป๊าถ่ายคลิปมาม่าถ่ายคลิป อันนี้ไม่ใช่คลิปไปเที่ยวต่างประเทศ แต่คลิปมาดู reaction ว่า เกรซเติมผมเอง เป็นยังไง
อะไรแต่งผมเองสวย
ก็คือว่า ใช่ ไม่ใช่
ไม่สีมันออกมากขึ้น
ถูกต้อง
เติมยังไงอ่ะ
แต่
ย้อมเพิ่ม นิดนึง
เริ่มเพิ่มใช้ใช้
สีชมพู แต่ว่า
สีชมพู
เราไปซื้อมาตอนไหน
มันก็อ่อนขึ้น เมื่อวาน
เหรอ
มีผู้สมรู้ร่วมคิดคือพี่ยืน
อ๋อเหรอไปซื้อที่ไหนมา
ไม่ตอนแรกอะคือเกรซสั่งแก๊ปเพื่อที่จะสั่งมาร์กหน้าที่ต้องการเพิ่ม
อ่าฮะ
เพราะว่าจะเอาไปอังกฤษทีเนี้ยเกรซเห็นเกรซก็เลยทำคอนเทนต์ดีกว่าทำแล้วก็ลงมาเห็นหน้าป๊าป๊าว่าเป็นยังไง
อืม
ให้ทุกคนลุ้นว่าจะโดนด่ากับเราไหม
ไม่โดนด่าหรอกแต่งงว่าไปซื้อสีตอนไหนเมื่อวานก็อยู่ด้วยกันทั้งวันไงนึกออกไหม
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปต่อไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปอังกฤษกันนั่นเอง ก็คลิปนี้ลากันก่อนเท่านี้แล้วกันค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินกัน บ๊ายบาย
บุงบา